สิ่งที่คุณต้องเตรียมก่อนสร้างร้านค้าบน MyShop นะคะ อันดับที่หนึ่งเลยคือข้อมูลของร้านค้าคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อร้านค้าที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะคะ เตรียมสิ่งนี้ไว้เพื่อที่จะได้ไปกรอกในตอนที่เราเปิดร้านค้าครั้งแรกค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือข้อมูลของสินค้าคุณนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมสำหรับข้อมูลสินค้าเนี่ยคือรูปภาพนั่นเอง รูปภาพที่ว่านี้เนี่ยถ้าคุณมีเวลามากพอนะคะที่อยากให้เตรียมทั้งรูปภาพที่เป็นภาพแบบถ่ายแบบ die-cut นะคะเอามาใช้เพื่อเอาไปทำกราฟิกอีกทีนึง เป็นตัว Product Pack Shot ไปเลยนะคะ พื้นหลังสีขาวแบบเนี้ยคุณสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้มากมายนะคะ เพราะฉะนั้นมีแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็มีเวอร์ชั่นที่ทำเป็นกราฟิกขึ้นมาด้วย กระตุ้นด้วยความน่าสนใจอาจจะใช้เป็นลดราคาหรืออะไรแบบนี้ในตัวแบนเนอร์ด้วย ก็จะยิ่งทำให้คนเนี่ยสนใจสินค้าของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกเหนือจากเรื่องรูปภาพของสินค้าแล้วนะคะคำอธิบายก็สำคัญไม่แพ้กันคำอธิบายนี้นะคะอย่าลืมเลยว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ใส่ keyword ของสินค้าหรือบริการของคุณเข้าไปในนั้นด้วย เพื่อเพิ่มโอกาสในการถูกค้นหาได้ง่ายมากขึ้น และที่สำคัญคือทำให้ลูกค้าของคุณเนี่ยอ่านรายละเอียดสินค้าแล้วรู้สึกว่ามีการย้ำเตือนไปว่าอันนี้กำลังขายอะไรอยู่นะคะ เลือกมาสักหนึ่ง keyword ก่อนก็พอ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่คุณต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือช่องทางในการรับชำระเงินค่ะ คุณอาจจะต้องมีบัญชีธนาคารที่ใช้ในการรับชำระเงินไว้ หรือถ้าคุณไม่อยากจะยุ่งยากในการรับชำระเงินผ่านทางการโอนในแอปพลิเคชันธนาคารเนี่ย คุณอาจจะใช้บริการนะคะสมัครใช้บริการ Rabbit Line Pay ในการรับชำระเงินก็ได้ เป็นการอำนวยความสะดวกให้ทั้งตัวคุณเองที่รับเงินได้ง่ายๆ ปลอดภัยหายห่วง และอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าไม่จำเป็นต้องสลับแอปไปมา สามารถจ่ายได้ผ่านทางแอปพลิเคชันเดิมเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ เรื่องของการขายของเนี่ย การขนส่งสินค้าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ อย่าลืมมองหานะคะว่า Partner Logistics เจ้าไหนที่คุณอยากจะใช้บริการ คุณสามารถกำหนดค่าขนส่งใน LINE MyShop ได้ทั้งแบบที่คงที่ หรือว่าผันแปรไปตามน้ำหนักของสินค้านะคะ และยังสามารถทำ Cash on Delivery ได้ด้วย แต่อย่าลืมติดต่อผู้ให้บริการก่อนนะคะ และสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะขายให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ย คุณสามารถเตรียมสิ่งที่เรียกว่า เอฟ เอ คิว หรือว่าคำถามที่ถูกถามบ่อยๆนะคะอะไรที่โดนถามบ่อยๆ ให้เตรียมข้อความชุดนี้ไว้เผื่อนำมาใช้เป็นข้อความตอบกลับให้กับลูกค้า เซฟเก็บไว้ส่งกลับให้ลูกค้าได้เลยทันที ไม่จำเป็นต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ทุกครั้งทำให้คุณขายได้แบบไม่สะดุดนั่นเองค่ะ